ก็คือช่วงช่วงนั้นเนี่ยช่วงแรกๆเราจะทำกันอยู่สองคนใช่ไหมครับแต่ว่าพอเวลาผ่านไปพอมีคนในเว็บบอร์ดเยอะเราก็จะต้องมีรับแอดมินมาเพิ่มซึ่ง แอดมินเนี่ยก็คือจะมาจาก สมาชิกในเว็บบอร์ดนั่นแหละแล้วพอเราเริ่มสนิทกันเขาก็มาเป็นแอดมินให้ทีเนี้ยเราก็จะ แบบว่ารู้จักกันว่าใคร ที่เราเห็นแววว่าเออเขาน่าจะช่วยงานเราได้ดีเราก็เริ่มคุยคุยกับเขาแล้วว่าเนี่ยนะจะให้น้องช่วยแบบว่าทำต่อให้แบบว่าเหมือนกับประมาณว่าเป็นหลักของเว็บเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยแต่แต่ก่อนจะมาถึงจุดนี้เนี่ยเราก็จะต้องเห็นก่อนแล้วล่ะว่าเขาช่วยเหลือเรายังไงบ้าง
ในฐานะแฟนก็ติดตามมาจนรุ่นนี้เนาะแล้วก็มาอีกรุ่นหนึ่งก็จำชื่อแต่ละคนได้ไงก็มีชื่อโดราเอมอนไอสองเอ็น
เออโดราเอมอนเอสองดีเอนะไอ้ปุ้ย
ดีสองเอส ดีอะไรนะ เออแล้วก็มาเจอแล้วก็อะไรก็จะมีน้องต่างๆมาไงที่มาเขียนข้อความแต่คนก็หายไปเนาะ
นี่ อืม
ครับ
เพราะว่าตอน
แล้วก็สองคนนี้ก็มา
ตอนตอนนั้นสองสองคน
ก็ติดตามอ่านเป็นคนที่ติดตาม J-HERO มาตลอดนะตอนที่รู้จักตั้งแต่ผู้ก่อตั้งอะแต่ว่าจนเขาเปลี่ยนเป็นรุ่นยังไม่เห็นหน้าค่าตาน้องๆนะแต่ว่าเราก็ตามอ่านข้อความอะไรเงี้ยเพราะเราเป็นคนที่เสพพวกนี้อยู่แล้วไงอัปเดตข้อมูลว่าเรา ตอนนั้นทำงานอย่างนี้ด้วยทำงานตรงนี้ด้วยแล้วก็ความชอบด้วยอะไรเงี้ยก็เห็นมาตลอดว่าพวกนี้ก็ล้างมือกันพอช่วงหลังดีเคทนี่คุณหมอ
วางมือตอนดีเคท
วางมือดีเคทไปเลย
เพราะว่าตอนตอนนั้นสองพันเจ็ดนั้นเท่าที่รู้ก็คือโนโนะก็มาบอกว่าเออนี่มาเพราะว่าในในเรื่องงานอย่างเช่นการทำเว็บบอร์ดการคุมสมาชิกอะไรเงี้ยรวมทั้งการไปหาเซิร์ฟเวอร์บอกเออไอ้น้องมึงเขาก็ทำได้ดีเนี่ยรวมทั้งไอ้ปุ้ยมันก็จะบอกว่าเดี๋ยวมีเซิร์ฟเวอร์ใหม่พี่เดี๋ยวขอเพลงพี่นะผมก็เลยสั่งส่งไปเลยตอน write เป็น ดี วี ดี นะครับเขียนไว้ครับโคตร เอ็ม พี สาม โยนไว้ให้มันให้มันไปจัดการทำทำไอ้ ช่องช่องสำหรับแจกเพลงอะบอกเออก็เอาไปมันก็ทำซะดีเลยนะมันเอา layout เก่าของผมเป๊ะเลย
เขาเขารุ่นนั้นเขาขยันเขาเขียนข้อมูลและคนติดตามเยอะ
ใช่ครับ
การหาข่าวมันก็ยิ่งง่ายขึ้นเนาะแต่ก็จะบางทีเราก็รอโนโนคุง แปลกดีว่า
อืม
เมื่อไหร่จะมีข้อมูลจากโนโนคุงอีกทีเนาะในทีมงานยุ่งอะไรเงี้ยเขาอ่านแล้วได้เราจะได้รู้อะไรของญี่ปุ่นไงแต่ว่าตอนหลังมาพวกน้องๆเขาก็ทำมาจนมาเป็นทุกวันนี้ก็คือแบบอัปเดตข้อมูลกันเลยสนุกสนานนะครับ
เนี่ยถ้าคุณมาอ่าน J-HERO นะคุณจะได้ ไม่ได้ฟัง spoil มานั่งวิเคราะห์กันเป็นตอนตอนอ่ะผมก็ทำมาคาบุโตะเดนโอคิบะ มาถึงดีเคนี่กูหมดแรงแล้วจ้า คือดีเคนี่คือ
แล้วก็ยุคดับเบิลก็เป็นน้องๆทำเลยเนาะ
เออเพราะว่าดีเคนี่รู้เลยตอนนั้นคือแบบโอ้โหทำเยอะมากและอีตาตอนนั้นคือตัวเองต้องรับตำแหน่งผู้บริหารแล้วมึงจะมานั่งนั่งทำอะไรอย่างเงี้ยคือแบบไม่เกินไปแล้วว่ะคือไม่ไหวแล้วก็คือพอดีว่าดีเคมันก็เลยจบแล้วเฮ้ยกูได้ทางลงแล้วอย่างเงี้ยประมาณเนี้ยเดี๋ยวเดี๋ยวจบดีเคนี่กูจะไม่ทำแล้วนะอย่างเงี้ยก็บอกว่าน้องเนี่ยเนี่ยเรื่องสุดท้ายแล้วที่จะทำแล้วเดี๋ยวน้องจัดการเองต่อนะพี่พี่ต้องมีงานตอนนั้นคือรับเป็นเป็นผู้บริหารด้วยก็เลยมาต้องต้องต้องไปต้องไปทางนั้นแล้วนะคือเราต้องต้องใช้เวลาแบ่งแบ่งเวลาให้ถูกต้องแต่ก็ไม่ได้ว่าเลิกติดตามแล้วก็ยังตามอยู่